สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้ว Djai in Greece วันนี้ค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะมีคำศัพท์และประโยคเกี่ยวกับการแสดง บอกความเสียใจ ส่งต่อความเสียใจไปให้ บุคคลที่ได้รับความสูญเสีย แล้วก็เป็นกำลังใจคำ ประโยคต่างๆที่ใช้ไว้ให้กำลังใจกันนะคะ เพราะว่า ในช่วงนี้บางท่านไม่ไม่ใช่บางท่านนะกูนี่แหละ <laughs> ก็แบบอย่างเช่นพี่อย่างเงี้ยพี่เพิ่งแบบหมาตายก็เสียใจ
อืม
อืมแล้วก็เลยนึกคอนเทนต์นี้ขึ้นมาได้ว่าเออคำที่จะใช้บอกความเสียใจเนี่ยบางทีเราก็สามารถส่งต่อให้คนที่
ใช่
เขาเอ่อ ได้รับความสูญเสียจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ใช่ค่ะ ปลอบใจ
ทีนี้ คำขอแสดงความเสียใจแบบภาษาไทยนะ
อืม
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ
อืม
จะมีภาษากรีกว่า
Συλληπιτήρια
คำนี้ก็แสดงว่าขอแสดงความเสียใจเนาะ
ใช่ค่ะ
มีคำไหนอีก
Συλληπιτήρια อันนี้ใช้ อันนี้คำที่จะพูดนี่คือคำที่ใช้สำหรับงานศพนะคะ
อืม
เอ ζωή σε εσάς
อื
เอ
ม
ε, ο Θεός να αναπαύσει την ψυχή του.
อืม
Να ζήσετε, να ζήσετε, να τον θυμόσαστε.
อืม
หรือ να τη, να τη θυμόσαστε นะคะ
ทั้ง
มันคือคำที่ใช้กับงานศพที่นี่ที่ไปกัน
อืม
อืม มีคำประมาณนี้ที่เขาใช้กันนะคะ
อืม ที่พูดมานะพี่จำไม่ได้เลย
ง่ายๆ
เพราะว่า ไหนลองเน้นแบบว่า คำนี้อ่านชัดๆดิ
Συλληπιτήρια
อืม
แสดงความเสียใจ
อืม
Ζωή σε εσάς แสดงความเสียใจ Να ζήσετε, να τον θυμόσαστε
โอ้โห
แสดงความเสียใจเหมือนเราบอกเขาว่า คนที่นี่อ่ะ ถ้าจะไปแสดงความเสียใจในงานศพ เขาจะเหมือนกับไปให้ ไปให้คำอวยพรกับคนที่ยังอยู่เข้าใจไหมคะ
มัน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 ใช้คำว่าความอวยพรไปให้ความปรารถนาดีอ่ะอืม
อืม อย่างนั้นดีกว่ากับคนที่ยังอยู่เหมือนเขาบอกว่า ขอให้เธออยู่เพื่อจะได้จำจำคนที่สูญเสียไปนะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะ
อ๋อเออเออความหมายดี
ใช่ Ο Θεός να αναπαύσει την ψυχούλα του
อ่า
คือขอให้พระเจ้า เออจง ให้ให้วิญญาณเขารับวิญญาณเขา
อ๋อขอให้
อยู่สงบไปสู่สุคติอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะพี่ใจค่ะ
อ่า อืมประมาณนี้อ๋อเป็นคำสวยงาม
ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้คือขอแสดงความเสียใจทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ที่ในภาษากรีกมี
แล้วก็มีอีกคำหนึ่งพี่ใจที่พูดกันง่ายๆ
อือฮึ
เราได้ยินทั่วไปแต่เขาก็ใช้กันในงานศพด้วย
อ่าฮะ
กาโลตักซิดิ
อ่าจะสังเกตว่าเราจะเคยได้ยินการโลตักซี่ดีในทุกๆวันที่
อืม
เอ่อบางทีคนกรีกจะออกจากบ้าน
อืม
จะออกเดินทาง
อืม
ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยอันนี้การโลตักซีดีก็ยังใช้ในการในในการในในคำว่าขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย
อืม ใช่ค่ะ
ได้เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่า คำแปลตรงๆอ่ะ มันแปลว่าอย่างนี้แต่จริงๆมันใช้ในบริบทอื่นได้อย่างเช่นในงานศพ
ใช่ ใช่
หรือว่าในการแสดงความเสียใจ
ใช่ค่ะ
การโลตักซี่ดีใช้กับให้คนที่เสียชีวิตเดินทางไปไปด้วยดีเหมือนคำว่าเหมือนคำไทยเลยไปสู่สุคติ
ใช่ค่ะ
ยังใช้คำนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เออดี
อืม
อันนี้ทีนี้ เรามีคำแสดงความเสียใจแล้วเราต้องมีคำปลอบโยนความคำแสดงการให้กำลังใจ
อืม อืม
ให้กำลังใจในภาษากรีกเนี่ยก็มีหลายคำอยู่เหมือนกันนะคะแต่พี่จะลองแนะนึกคำไทย
อืม อืม อืม
ว่ามันจะมีไหมภาษากรีกอ่ะเหมือนกันไหมว่าเผื่อว่าเราจะได้ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นคำว่า
อืม อืม อืม
ฉันอยู่ที่นี่เพื่อเธอนะ
Είμαι εδώ για σένα.
เราไม่ได้เออเธอไม่ได้อยู่ที่นี่คนเดียวนะหรือเราไม่ได้อยู่อันเดียวคนเดียวไหม
เอเธอไม่
เธอไม่ได้อยู่ที่นี่คนเดียว
อืม
คนเดียวนะ
Δεν είσαι μόνη σου.
อืม
Δεν είσαι μόνη σου. Είμαστε εδώ για σένα.
อ่าอันนี้ก็จะกลายเป็นประโยคยาวเลยให้กำลังใจกันนะคะ
อืม
เอออีกอันหนึ่ง ฉันจะจดจำเธอไว้ตลอดไปอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้คือคำที่เราบอกไปเริ่มต้นว่า να ζήσετε να τον θυμόμαστε
อ่าอ่า
να τον θυμόσαστε นั่นคือนั่นคือตอนที่เราไปให้ไปงานศพแล้วเราบอกเขาว่าขอให้ขอให้คุณอยู่ดีนะแบบไม่ต้องเสียใจอะอยู่ให้อยู่เพื่อจะได้จดจำเขาตลอดไป
มันก็แต่มันก็ยังมาใช้เป็นคำให้กำลังใจได้อีกอย่างเช่นสมมุติใครใครดาวอ่ะใครดาว
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เป็นแบบความรู้สึกไม่ดีก็ยังใช้คำนี้ได้อีกก็เพราะว่าเวลามันแปลเป็นคำไทยในบริบทเนี้ยมันฟังดูไพเราะดี
อืมอืมอืม ใช่ ใช่ค่ะ
อย่าเสียใจนะ
Μη λυπάσαι Μη λυπάσαι μη στεναχωριέσαι สองคำนี้ใช้ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวมันก็ผ่านไปล่ะ
Θα περάσει.
อ่าอันเนี้ยอันนี้ได้ยินบ่อย
Θα περάσει.
เดี๋ยวมัน
Όλα θα περάσει.
อืมขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี
Περαστικά.
อ่า
Περαστικά.
อันนี้ได้ยินบ่อย มันมีไหมคำว่าสู้ๆเหมือนคนไทยสู้ๆนะ
Κουράγιο.
อ่า
Κουράγιο.
อ่าก็ยังมีเหมือนคำไทยอยู่เนาะอืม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 โอเคมีคำอื่นบ้างไหมที่ถ้าเป็นคำไทยพอนึกได้ตอนเนี้ยนะ
Ναι. ใช่ค่ะ Κουράγιο. ให้กำลังใจ
พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วมีไหม
<laughs> พรุ่งนี้มันก็ต้องเช้าที่ใจ
อ้าวคำว่าพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วภาษาไทยอ่ะ
พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วอะเหรอ
คือการประมาณว่าเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดีขึ้น
อ่า Αύριο θα είναι άλλη μέρα.
อืม
Αύριο θα είναι άλλη μέρα.
อะไร
Θα είναι καλή μέρα.
อะไรคนกรีกเขาจะรู้ไหมว่าเราแปลหมายความหมายเหมือนคนคำไทย
ใช่ คือว่าวันนี้เราเศร้า พรุ่งนี้เราตื่นมามันก็จะเป็นάλλη μέρα มันก็จะเป็นวันใหม่
เขาจะรู้ไหมว่าเราให้กำลังกำลังใจเขาเวลาเราพูดอย่างคำให้กำลังใจคำให้แสดงความรู้สึกพวกนี้นะคะก็จะมีประโยชน์กับพวกเราเพราะว่าบางครั้งเราก็อยากแสดงความเสียใจหรืออยากแสดงให้กำลังใจใครสักคนหนึ่งนะคะการให้กำลังใจกันในทุกๆวันมันทำให้เรามีมีพลังอ่ะมีพลังในการเดินต่อไปข้างหน้านะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอันเดียว
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยหันมาสโนปี้หันมาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยสิหันมาสโนปี้หันมาถ่ายรูปหันมาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยมองกล้อง